ตลาดนัดครับ แล้วก็ได้บักกอกถุงเดียว สิบบาท กินหยังดีเนาะ มึงเนี่ยบ่นะเนาะ หาแนวกินครับหาแนวกิน
มื้อนี้ดู
อ่า เป็นเนื้อเครื่องโล
ค่ะร้อยห้าเป็นร้อยสามสิบบาทสามกรัมยี่ห้าค่ะ สามอย่างยี่ห้า ก็เป็นร้อยสามสิบ
อืม แล้วแล้วครับ
สิบบาทสามกรัมยี่ห้าเลยจ้ะกรัมละสิบถุงละสิบเลยจ้า
ข้าวคั่วมีบ่ ข้าวคั่วน้ำสิบบาท ไข่ลูกชิ้น วันนี้บ่ได้ใส่เงินสดครับ สแกนเอา ไม่อ้อมเข้าเด้ ได้ยังแน่มื้อนี่ หึ
ได้ลูกชิ้นกับหนังไก่
กินลูกชิ้นนั่นแหละ กับกับข้าวหรือกับแกล้ม
กับแก้ม
<laughs>
ชัดเจนปะ ชัดเจนปะ
อ่าสิไปชนรถเพิ่นเร็วๆ เบิ่งรถเบิ่งล่านี่เป็นหยัง กลับบ้านกันครับ เห็นแนวกินต่อ มื้อนี้ ลาบ ลาบเนี่ยลาบเนี่ย สวัสดีครับ ฮอดบ้านแล้วมาแต่ตลาดมื้อนี้ ซื้อเนื้อ คิดอยากครับ คิดอยาก เบิ่งคลิปเบิ่งอัน เบิ่งคลิปวิดีโอหลาย เบิ่งหลายช่องเขาเจ้า กินลาบกินก้อยซอยจุ คิดอยากนำเพิ่น ซื้อเนื้อมาเครื่องโลครับ แต่ว่าก็สิบ่ เนื้อทางไทยก็สิบ่คืออยู่บ้านเฮาเนาะ อยู่ทางอีสานนะครับ คันแม่นอยู่บ้านเฮามันงัว ไร่ทุ่งงัวไทย ไทยกี่เนาะ งัวไทยขี้แก่น บ้านเฮาเอิ้นงัวกี่ จั่งคัก ต้มซดน้ำนำครับ มื้อนี้ลงมือเอง เป็นตะขานี่ ผู้ช่วยเชฟครับ เอา ใส่ให้นะ ลงมือเองครับ เนื้อครับ ร้านนี้ครับ พอได้อยู่ครับ แต่ว่าก็สิบ่คักคือบ้านเฮา เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ บ่ได้กลับบ้านจักเทื่อ โอ้มีดก็ได้ มีดก็บ่ค่อยเข้า มีดทหารขวานวัด ลับด้วยลมคมด้วยแรง มื้อนี้เฮ็ด ลกเล็กครับ เฮ็ด เป็น ก้อยเป็นก้อย อีหล่ากินบ่ลูก ซอยจุบ่
กิน
ซอยจุ
ยาพาราอยู่ไส
พาราบ่มี อิหยังเป็นหยัง
ปวดหัว
เดี๋ยวค่อยให้ไปซื้อ ซอยจุบ่
กิน
อาปาก
อี
กินดอกมัน อันนี้ พ่อก็สิ พ่อซื้ออันนั้นมาให้อยู่ แม่ซื้ออั่น คะน้าหมูกรอบมาให้อยู่
ไป
เปิดพ่อคลายคลิปอยู่เด่น มันสิอันนั้น มันสิติดลิขสิทธิ์ เพลงปอแก้วถ่ายคลิป ถ่ายคลิปปอแก้ว ปอแก้วถ่ายคลิปดีดกีตาร์มาคือติดลิขสิทธิ์ว่ะ
อืม
มัน มันกีตาร์น้องปอแก้วดีดเองบ่หรือว่า หรือว่ามันเป็นแอป
มี
เออเก่ง ติดลิขสิทธิ์เบิ่งแสดงว่าร้องใกล้เคียง แสดงว่าร้องเสียงใกล้เคียงต้นฉบับเลยก็เลย
ต้องลองเพียน
ฮะ
ต้องลองเพียน
ต้องลองเพี้ยนๆ กินบ่เบิดดอกครับ แต่ว่าหั้งคิดอยาก จักหน่อยๆเค็มๆกินจักคำหนึ่ง พอถึงก็อยากซื่อๆครับหัง พอเฮ็ดแล้วก็ กิน กินบ่ได้ปานนั้นดอก ก็สิต้มซดน้ำนะครับ พอซดน้ำ ครึ่งโลพอ แต่เนื้อพอได้อยู่ร้านนี่ ตลาดเนาะ มีโอกาสได้เมือบ้านก็สิได้ ได้ซื้อเนื้อก็จะแพงว่าอยู่บ้านก็ได้ โลละสามร้อยเด้อเนาะอยู่บ้านเราเนาะ สอง สมราคาแหละครับมันก็แซ่บมันก็แข็ง ทางนี้มันก็จะเป็นงัวเขาเอิ้นว่างัว งัวพันธุ์งัว งัวขุนเนาะ มันก็เลยสิ มันก็เลยเสียนั่นจักหน่อย มันสิแหลวเนื้อมันจะแหลวมันบ่แข็ง บ้านเราเอิ้นแข็งเนาะ บ่ฟักครับ หั่นเอาเลย หั่นเอาเป็นตอนๆเป็น ครัวก็ใช้งานจริงครับก็เลยเสร็จสิเป็นอันนั้นจักหน่อยบ่ค่อยได้ ช่วงนี้ ท่องแต่โซเชียล แทบจะบ่ค่อยได้เฮ็ดแนวกินกิน แต่ว่าก็คือว่าล่ะมันคันมันซื้อ คันซื้อกับข้าว สำเร็จหรือว่าข้าวกล่องข้าวหยังก็สิประหยัดนะครับสี่กล่องก็แล้ว ช่วงนี้ปลายเดือน ก็สิฝืดเคืองจักหน่อย แม่บ้านเพิ่นก็อยู่ทาง ขายของออนไลน์นะครับ ช่วงนี้เพิ่นกำลังพอ พอได้ครับพอได้ ทางแอปต่อต่อนะครับ ขายเซรั่มขาย ขายเซรั่มขาย อันนี้ขาย คอลลาเจน สนใจทักมาได้นะครับขายซอยเพิ่นได้อยู่ แต่ว่าก็บ่แม่นว่านั่นเนาะเอาเว้าความจริงสำหรับผมก็สิแพงจักหน่อยกับผู้ที่มีกำลังนะครับ ผู้ที่พอมีกำลังผู้ที่ สามารถซื้อไปเพิ่มเติมเป็นอ่ะเป็นเสริมเนาะครับเสริม มีปัญหาด้านสุขภาพเรื่องเข่าเรื่องหยัง ของเซรั่มกับเป็นผู้ที่แบบว่าเพิ่ม ความชุ่มชื่น กับผิวหน้านะครับ หลักสวยหลักงามเนาะครับ สามารถ ต่อเข้ามาได้นะครับ เนื้อพอแล้ว ใส่ ผ้าขี้ริ้ว กับตับ เฮ็ดบ่หลายครับเฮ็ด ขมๆแซ่บๆ อยู่จะค่ำหนึ่ง ผ้าขี้ริ้ว ตับ ครับเอาตอนนี้ยักหน่อยครับ ตับ เอาแบบ ตอนปีๆยักหน่อย ชุบนี่ต้มนี่ต้ม
ไปแบบจานนะ เดี๋ยวเปิดขอผัดไปเลย โอ้โห
อ่า
เก็บรถไป
ก็กระเทือนแห้ง ลูกก็บ่ใครกินหรอกเขาบ่ใครกิน เขาไปกินพวก อาหารภาคกลาง พวกผัดพวกทอดอย่างสั่นครับ แม่ของกับแม่บ้านพร้อม หาเมนูเห็ดกัน ใส่เลือดลงไป เลือดหลายๆหน่อยครับ มาไว้ก่อน ก้อยเลือด เพียว่าใส่ดอกเว้ย ผงนัวครับ ปึ๊บ ได้หลายแซ่บหลาย ปึ๊บ ผงนัว น้ำปลาครับ น้ำปลา สูตรจ่าโอ๋เองครับ อู้แดงจึงคืงเลยแบบนี้ แถมจังน้อยน้ำปลา มันนี้ได้ดีมานำครับเพิ่นให้ดี ดีแท้ ได้ดีไป ได้เบิดเลย ผมตายบ่เอาเรื่อง ลำลำ ซอยหอมกันครับ มีหอมอย่างแน่นอน หรือหอมรวม หอมเปรย์ หอมเปรย์มี หอมป้อม มีสะระแหน่ต้นหอม หอมหลายๆ ชุบอ่าใส่หอมไปเลย เลยครับ ใบมะกรูดซอยใส่หน่อย ข้าวคั่วอยู่ไหน โอ้ บ้าบ่ค่อยคล่องปานใดเลย จวดจักหน่อย จวดจักหน่อยครับ จวดจักหน่อยจวดจักหน่อย มันต้องต้องมีครับ <laughs> ของมันต้องมี ดับข้าวครับ ของคู่กัน ข้าวคั่ว คั่วก็ได้ซื้อครับว่าได้คั่วเองขันคั่วเองมันก็สิหอมเนาะ ที่พ่อย่ามมีบุญมีงานครับอยู่บ้าน ฮอดนาบุญนี้ ผู้เฒ่าใส่ขัวข้าวคั่วแล้ว ขัวข้าวคั่วขัวพริกข้าวคั่วตำมาที่นี่ เอามากะเอานะครับ แล้วกินบ่มี อันนี้แหละครับ แล้วแต่มักไผมักมัน พริก คอ เรียบร้อยครับ โอ้แดงจึงครึ่งเลย เรียบร้อยครับ ซุกเล็ก ซิมบ่หนอ
บ่บ่มันขมอยู่แล้ว
ซิมมันครับ ซิมมัน บ่ขมปานใดวะ ดีปลอมบ่เหรอ เป็นอำลำอำลำนะครับนี่ดีขวดอยู่ ให้เพิ่มไปหน่อย สงสัยครับบ่ทันได้ขม เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ก้อยเนื้อจ่าโอ๋ เพียบ่ได้ใส่บ่ใส่ดอก ใส่ต้มเอา เรียบร้อยแล้วครับก้อยเนื้อ เรียบร้อย